ไปหรือว่าไป
ขยะไปอยู่ไปอยู่น้ำแล้วสิไปไปพัสยาวไปแล้ว
ไป
สิถอน
ไป
มาแล้ว
หมดว้าย
แม่
เห็นบ่ มันผิดความคอยบ่ คอยบอกแล้วว่าอย่าเอากระเทยมาเลี้ยงลูก มันเป็นจังไดบ้านนี่
โอ้ยตายลูกข่อยคือเป็นจังสันคือแตกสาวจังสันโอ้
ก็ย้อนเจ้าตามใจลูกทุกอย่าง
โอ้ย
คอยเคยบอกแล้วว่าอย่าตามใจลูกอย่าตามใจลูก ลูกอยากได้เงินเท่าใดก็ขนให้
เอาก็ลูกลูกคนเดียวมันลูกชายคนเดียวพี่ พี่ก็พี่ผู้ใหญ่มาใจเย็นๆฟังเมียก่อน แม่นจังไดเมื่อนี้มันอาจจะกดดันอย่าไปกดดันลูกหลายคอยเว้าคอยจาลูกเฮานี่มันเป็นผู้ชายแม่นมาจังไดจิตใจมันก็ต้องเป็นผู้ชาย คอยปะเล่าปะโล่มเอาเนาะพี่เนาะอย่าไปใจห้อนหลาย เฮ็ดใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวดวงดีน่ะสิคอยเว้ากับลูก
สิให้พี่ใจเย็นว่าสันติ
โอ้ยกะเสียเฮ็ดจังไดดวงดีสิคอยเว้ากับลูกดอก
เอาละ คันสัน พี่มอบหน้าที่นี้ให้ดวงดีเป็นผู้จัดการก่อน คันเหตุบ่ได้ระวังนะ
จ้า ดวงดีสิตามลูกตามติดก้นเลยค่ะสิพาไปโรงเรียนพร้อม
เอาละพี่หิวข้าวหิวน้ำแล้วพาพี่ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
จ้า
เห็นแฟนฟังอ่างหลน น้อยใหญ่นั่นมาลาย เดินกันมาเป็นสาย พ้องไกลหรือไกล มอเตอร์ไซค์สามล้อรถยนต์อ๋อป่านแมง มาเอา ก่อนสิลำได้ทำข่าวจากบ้านใกล้บ้านไกลเหนือใต้แม่นลัง มา เห็นแรงใจเราซาบเสื่อง ลูต้นลางเข้ามาหา น้ำใจแฟนคือมา ข้าคุณนอเทียมฟ้า ดอกดอกรักดวงมาราสิขอสู่บนเวทีบ่ยอมเมื่อย คันแรงใจทรงเรื่อยคือเดี๋ยวนี้สิบ่เศร้า มีแต่นับมือเร่ง ขยันท้องก่อนเสริมเติมนิทานมีคติสอนใจดังคือคืนนี้ ขอให้ฟังไปเด้อทานในนิทานดอกเรื่องใหม่ แม่ชวีวันเอาใจใส่ แต่งนิทานเรื่องนี้ สิดีแท้ ว่าสำได้ เออ นี่นะ หอมดอกผักขะแงงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพาขันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่ อีสาน หมู่ญาตินกับแกทุกคนและเขียวตะการควายทุยเสร็จจากงานเรียมยาอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้า เฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวน เออ ฮะโอโอนอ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 โอนอโอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งพื้นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงแล่นแต่รุ่งตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่ออ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสาน นอ บ้าน ของ เฮา มวน เอ้ย โอนอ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 โอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งพื้นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงแล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ๋ออ่อนอีแล้วอ๋อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้าน ของ เฮา
ผู้ฟังเอ๋ยสิงหนอุกอังในใจเอาเหลือทนสิหนีไปให้มันพ้นพอกับแม่ สิบ่แวะมาเยี่ยมดอกยองยามซะแล้ว หนีไปอาศัยอยู่พุ่นกำบ้านดอกพอเสียว บัดนี้สิขอกล่าวเกี่ยวลัดมาทางปีบ้านโน้นสาอีกจักเถื่อผู้ฟังเอ๋ยหันมาจ้าถึงพ่อกำนันคำตันแม่บุญท่านอยู่บ้าน ป่านนี้เจ้าเสียดอย่างอยู่นอพ่อเอ๋ยพ่อกำนันเอ๋ย สากนี่น้ำพี่น้องมาพ่อกับเจ้าพ่อกำนันคำตันแม่บุญท่าน นิทานเรื่องแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยป้ายปากกาของอาจารย์ชวีวันขันติผู้ประพันธ์เขียนแต้ม นิทานดี หมอลำดีมีสกุล ดอกรักดวงมาลาจัดเสนอพี่น้อง
เกิดมาเป็นคนจนรถยนต์ก็ไม่มีจะขี่เป็นหมอลำความรู้ไม่มีเห็นใจตัวพี่เถอะนะน้องนางหนุ่มเมืองกาฬสินธุ์หากินละภาวะภาวางนาไรไม่มีจะทางน้องนางไม่ชอบหมอลำน้องนางไม่ชอบหมอลำ โอ้ยเดนางเดนางชีวิตห่างจึงจำห่างเฮือนนี่มายืนถึงเวทีแม่นมีความช้ำจำใจสู่ลำไปไข่แน่จำใจสู่ลำไปไข่แน่ลำไปตีแหงแย่บ่ยอมแพ้เรื่องยิงยามออกวิ่งลำกล่อมแฟนแฟนยามออกวิ่งลำกล่อมแฟนแฟนแม่นสิมีความสุขถูกใจทั้งอายทั้งลำหาวแฟนสาวเอิญมวนทั้งลำหาวแฟนสาวเอิญมวนชวนยาวอยู่ผุ่นผู้ยืนยิ้มแม่นผมถือกน้องต้มบัดขมคืนในสวงผู้สาวล่วงหมอลำให้เกิดน้ำเข้าพุน หุ่นละพี่ก็ไม่งามแก้วตามน้องทำเครื่องคุณ หมอลำอยากนอนตักนนแม่คุณรังเกียจพี่ชายแม่คุณรังเกียจพี่ชาย ไอเขาเด้คู่เกมาใส่ไอเขาเด้คู่เกมาใส่สามไว้จังนองมองคุณเบาครูไอบ่สู่แพ้ผู้มีเงินหมอลำเพิ่นคือผมจึงบ่สมทางเจ้าเศร้าสาลายามาตาหวานใสเศร้าสาลายามาตาหวานใสละฮักเดียวบ่ได้ยามาให้คึดนำย้ำขึ้นห้านยานเจ้าบ่รู้ตนย้ำขึ้นห้านยานเจ้าบ่รู้ตนข้านบ่สนหมอลำพี่สินำเมื่อบ้าน พี่สินำ น้อมือ บ้าน
ดอกรักดวงมาลาคณะน้อย ราคาน้อย บ่มีหลาย เพิ่นเสียได้เวลานอนบ่ปอนขอ เข้ามาเยี่ยม โอ้ยคอยถ้าเตรียมตาตั้ง ฟังวงดังจังคุ้มค่า จากยาคูจากผ้าป่าหอบเงินแสนไปแลนตอนหาแนวอ่อนว่ามวนหลายแฟนเอ้ย ว่างบ่อดัง ว่าขี้ลายแฟนเปิดนายบ่มาเลียวมาก็มาข้าวเดียวว่าแต่หมอลำน้อย โอสาคอยเอาเด้อป่า แม่ชวีวันขันติผู้นำพาง โอ้ยอ่านตาวงใหม่ ผมวีระพงษ์ฝากซื้อไว้ บ่ทาน ได้โด่งดังแฟนเอ้ย สีเมืองเกลือต่างบางหามันจืดจางขมหรือสิมีความเข้มขันดังเดิมเข้าในบาง เป็นจังไดกะคอหอยไปนำแฟนห้อยแขนแน่ พวกลูกหลาน ดอกรักดวงมาลา มาขอแพ้ ความเมตตา จากพี่น้อง ในคืนนี้ อย่าห่วงนอนเอ้ย นี่นอ พ่อครับ
อืม
แม่ครับเดี๋ยวนี้นะปลาลบมินาสิเวาสู่พอสู่แม่ฟังนี่เดี๋ยว
อืม
เอา
นี้
มาที่ไหนล่ะลูกล่ะ
มีหยังล่ะลูกฮะ คือสิมาเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังแต่เช้าแต่
พ่อครับ
โอ้ย
สวงแท
นาง
้
บ่มีมารยาทเนาะเขาไปนั่งกินจะมายางกินมันเสียมารยาท
เอาสร้างแล้วมึงมามึงมึงมันมีมารยาทหลายกระจ้างมึงแล้วมึงเมียกำนันเนาะ
โอ้
เฮ้ย
กูบ่ได้เป็นหยังเนาะ
ยเนาะเศร้าเศร้าเศร้าเจ้าอย่าไปเถียงเขาไอ้
บ่กินจังไดกูก็กินตัวกูถือศูนย์สามเนาะ
ไอแดง ไอแดง
นะ
ข่อยถามมาเฮียนหลังนี่ผู้ใดไง
แน่กะสิมึงตัวตัวเนาะ
เออ
อืม
เจ้าอาศัยอยู่นะไผ
เยอะ อืมก็น้ำสูหันละอย่าเว้าดูกูถือศูนย์สามเนี่ย
เออ แล้วบอกคือว่าฟัง
อืม
ฟังอยู่
อือคือจีว่าเจ้าของถือกเนาะ
<laughs> เพิ่นถือเลขซ้ำนี่เพิ่นละเฮ็ดเป็นคุยเอาเอา ได้ยินบักคำมันว่ามันสิเว้าเรื่องข่าวดีสู่เฮาฟังตัวเฒ่า
มาจังไหนก็ลูก แม่ค่าศูนย์อยู่มังเลยนี่
พ่อครับแม่ครับ
ว่าจังไดลูกเอ้ย
เดี๋ยวนี้นะวันลบเรียนจบแล้วได้แม่
โอ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเฮ็ดให้พ่อกับแม่ภูมิใจ
้
ที่
ลูกกำนัน
เฒ่า
จักสี่แล้ว
ลูกเฮานี่มันเก่ง
เมียน
มันเก่งได้ไผเจ้าหูบ่
ได้กู
เว้ย โอ้ย
มันก็ต้องเก่งได้พอมันต้องไม่สิไปเก่งได้เจ้าได้จังไหนอยู่นี่
อ้าวภาษามึงจะเป็นกำนันกูให้กูเป็นหอดพานโลง
ล่ะ
เขาน่ะสอบได้ที่หนึ่งเจ้าน่ะสอบได้ที่สามสิบพุ่นน่ะ
เอาเบิดห้องกูมี
ลูกเอ้ย
พ่อครับ
รอในเขตตำบลย่านรอนี่หูบอว่า พ่อเนี่ย เก่งที่สุดแล้วในย่านนี้ลงสมัครย่ามใดพอได้ย่ามนั่น
นี่พี่น้องจะควางไรซื้อดอก
พ่อครับ
เฮ้ย
ก็คือเพิ่นว่าแล้วนะพ่อ ลูกไม่นะลนมันบ่ไกลต้นดอกพ่อ
แมน
เมียนละล่ะลูก
เก่งลูกก็ต้องเก่ง
พี่จีคือเมื่อยครับ
คือเบาดีแท้
เดี๋ยวนี้นะแม่ครับ
แท้
วางได้ลูก
บริษัทตั้งหลายบริษัทน่ะมาจองตัวว่าลมเนี่ยไปเฮ็ดงานได้ครับ
เชฟโปไปแล้ว
โอ้ยมาดีแท้
โอ้
กูไปน้ำแน่เด้อ
เจ้าสี่บ่ได้ตกงานตัวสนิ
กูไปน้ำแน่
แต่ว่า
อีไปยังน้ำเขาบ่มีวุฒิอ่ะ
บ่มีหยังใดเดี๋ยวนี้แม่เนาะ
พ่อครับแม่ครับ
ว่าจังไหนล่ะลูก
ว่าลบนะ อุกใจ เดี๋ยวนี้สิงหนเรียนบ่จบจากว่าไปใส่เดี๋ยวนี้
เอา
โอ้โอ้โอ้สิงหน
อืม
แม่ล่ะครับ
ลูกของเซียวพรนะวะลูก
แมนเพราะว่าสิงหนเขาว่าลบนะเรียนอยู่น้ำกันมาตลอด
ลูก แมน
แล้ววันนี้เจ้าของได้ดีแล้ว เกศแก้วนะก็เรียนจบแล้วได้เป็นฮอดพยาบาลแต่ว่าว่าลบนี่เรียนอยู่น้ำกันบ่ได้เป็นอีหยังเลย
นี่ มาหลบ
ครับแม่ครับ
ผู้อื่นเขาสิเลียนเป็นจะไดกระซ้ำเขา
แน่
ว่าแต่ลูกของแม่เนี่ยมีหน้ามีตากับพ่อไผสิเลียนกี่หลอกี่ไล่มันเป็นลูกผู้อื่น
เออ แน่
อย่าสมาบอกให้แม่ได้ยิน
แม่ครับแต่ว่าพ่อกับแม่ของสิงหนน่ะ
เอา ลูกเซียวลูกเซียว ลูกพื้นยังได้
หอดเถอะหอดเลย
จักว่าเพิ่นเลี้ยงลูก
เดี๋ยวนี้
พอแล้วล่ะ
จังใด
ลองยามไปถามพอกำนันมึงกันนะ
สิงหนน่ะคือจังสิงหนเก็บกดอยู่นี่ล่ะแม่
พอ
ว่า
เอาเอา
กำนัน
ลบน่ะเสียเลือ
เอาเท่าเอ้ย
เอาเนี่ย
โตนสิงหนเด้อครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เลี้ยง
แม่ครับ
เย็น
พ่อเซียวครับ
บ่เลี้ยงมันก็อยู่ที่ตัวคนดอก
อืม
คำตันบุญท่าน
พ่อคำตันแม่บุญท่าน
ว่างไหนล่ะไอ้
เสียงผู้ใด คุ้นๆเด้เสียงผู้ใดวะ
ผู้ใด
จังวะ
ห่วย
เจ้าออกไปเบิ่งได้แปง
บ่แม่นญาติพี่น้องรอแถวหมู่บ้านเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นมาอยากมาปรึกษาผมบ่เข้าไปเบิ่งดู
พ่อแม่สวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อเซียวแม่เซีย้
เอาโอ
เอา
ว
ยหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สิง ตัวมาจังเลยเดี๋ยวนี้
วันลบ
เพิ่ง
แม่
อย่างก็ส่งให้เดี๋ยวนี้ใน
แม่หยัง
แม่ครับ
บุญท่าน
เดี๋ยวนี้เท่าฮะ
เจ้าอยู่ซื่อๆหรอเจ้าบ่ฮู้จักหยังน่ะ
แม่ สิงหนมาหา
เอ้ยเนาะ
ว่าลบน่ะแม่เป็นหยังครับ
เล็กน้อยมาหากันกันมันเว้ากันในปัง
เอา สิง เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
วันลบ
เจ้าก็ได้เนาะ
คือส่งม่อมแม่มแท้เป็นอีหยังมา
เว้าซื่อๆก็ได้บ่ต้องจับมือถือแขน
นี
ลูกผู้ชาย่ เวลาเว้ากันเขาบ่จับดอกไม้จับไม้ถือมือ
เท่าเอ้ยหมู่พวกกันจับมือถือแขนมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ข่อยยังจับมือกับเซียวข่อย
เอา ป้าถั่ว
ฟังถึกแม่ตีพอตีมาก
โอ้ยเนาะ
มานี่
ตัวไปถึงอีหยังมานี่
ไม่ยังอีกบ้าง
เดี๋ยว
อีพอตีอีพอให้
แม่ ค่อยบอกค่อยจากกันเถอะแม่ เดี๋ยวเบิ่งสิงหนนะ
โอ้ยเนาะ
หน้าตามอมแมมเบิ่งนี่ห้อยเขียวห้อยซ้ำเต็มเลยแม่ว่าเราละสงสารเลยครับแม่ครับ
ปัดมือมันมือมันคือบาด
หน้าตา สัมพ่อมันเลี้ยนยังบ่ได้น้ำเขาแล้วเนาะ
เอา
ไม่ไปหยัง
แม่อย่าบอกเจ้าพันแม่ละแม่
มันก็บ่ได้แปลกใจดอกที่พ่อแม่เขาสิด่า สิให้
เอาย่าแอนดา
ก็ย้อนว่ามันเป็นจังซี่
โอ้ยเท่าเอ้ย อย่าไปเว้าจังสันมันกระทบกระเทือนจิตใจเด็กน้อยมันแต่มันเรียนบ่จบกับพอแห้งแล้วเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาควรที่จะให้กำลังใจลูกเต้าตัวเฒ่า
เฮ หยุด
ว่าแล้ว
<laughs> สมแน่กูว่าอยู่ซื้อคือกูเนี่ย
โอ้ยเนาะ
นี่
สวัสดีครับแม่เสี่ยว
บักเจ็ดศูนย์
ขวางไปหาละ แม่สุมาหยัง
คือว่าจังสัน
โรงเรียนก็บ่ได้ไป บ่เคยเรียนหนังสือจักเที่ยบ่แม่นติได้ยินข่าว
เอ้ยมันไปอยู่
ไปอยู่ดอกแม่
ไปตอนไหน
มันไปผูกงัวไว้เด้
ไปอยู่
นี่ มีธุระอีหยังไม่ทราบ ถ้าบ่มีธุระกับเฝ้าไป
ถาม
ฉันจะได้พาลูกฉันไป กินเลี้ยงในการสอบได้อันดับที่หนึ่ง
โอ้ยเนาะ
ผมมีหมองไปแม่แม่ว่าสิมาขออยู่
มาสิมาขออยู่น้ำจากมือ
ว่ามีมองไปจังได้บ้านเฮียนซ่านสุกมี
กับมันลบจากคืน
พอครับแต่ละตนนะพอเนาะ
อ่ะอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอสิบอก
ถึงพออะไรออกจากบ้านเหรอแม่
เฒ่าเอ้ยเฒ่า
ขออยู่น้ำจากมือแน่
ค่อยว่าจังสี่ดีกว่าเฒ่า
ที่ตัวน้อง
อยากมาหาบ้านพอเสี่ยวแม่เสี่ยวมาหาบ้านเสี่ยวนี่ล่ะ
ลูกเต้ามันหนีห่อนมาเพิงเย็นเนาะเฒ่าเนาะให้มันอยู่น้ำเฮาจักคืนก็ได้ดอกค่อยว่านั่นนะ
สี่มันมาอยู่จังไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ มาหลบ
เฒ่าเอ้ย
แม่ครับ แม่ฟังเหตุผลของวาลบก่อนนะแม่
ใจเย็นๆ อืม
แม่ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฒ่าใจเย็นๆโอ้ยเนาะ
จังไดว่าลบกับสิงหนนะ กระเล่นน้ำกันมาจากใจน้อยๆแม่ครับ พุ่นกระเซียวพี่กระเซียวพอกับแม่ยังไปมาหาสู่กัน
อืม บักหำมันเว้ามีเหตุผล
สิงนะ หนีหอนมาเพิงเย็น แม่ครับ สิงว่า ว่าลบนะว่าสิงนะ เขาเป็นคนตะเลโตนนี่ครับแม่ครับ
เออ
มันหลบ
แม่น
เออเออเออแมนแมนแมน
แม่กระเบิงเนี่ย สิงคนน่ะเป็นคนเป็นคนอ่อนแอเด้ครับแม่ครับ
อืม
ใครกว่าแม่
คนอ่อนแอหรือว่าเป็นกระเทย
แม่อย่าบอกจังสัน
โอ้ยเนาะ
แม่อย่าเหยียดเพศที่ล่ะครับแม่
เจ้าก็หาเว้าไปทั่วไปถีบ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันพัฒนาแล้วเป็นอีหยังเขาก็เป็นคนดีเลยได้ครับแม่ครับ
บ่กล้าอยู่แต่บัดนี้
เป็นอีหยังกระสัง
โอ้ย
แต่สำหรับเพื่อนหลังนี่แม่สิบอกให้รู้เลยนะ
ไปยัง
ลูกคบกับผู้ใดคบได้แต่อย่ามาคบกับเทยมันผิดตับกู
ว้าย
เฒ่าเอ้ย
แม่อย่าว่าจังสันแม่ล่ะครับ
คนเฮามันเลือกเกิดกันบ่ได้
แมน
เจ้าอย่าไปเว้าจังสันเป็นฮอดแม่บ้านประธานเมือง
พอว่าเราดีค่ะ เออ
เท่า เจ้าบ่รู้เรื่องหยังเจ้าบ่ท่านได้รู้จักหยังเจ้าบ่ต้องมาบอกฟังปากข่อยหูปาก
เจ็บปอเจ้าของ
ตายบ่
มาลบ
ว่าแล้ววะ
ครับแม่ครับ
นั่น
บักกำนันไงเอ้ย
แล้วเสียวจังไหนฮะ
ก็อืมนอนอนออาย
แม่ครับ สิงมาหาว่าลบนะเดี๋ยวนี้มันกระเดิกแล้วได้แม่
อะเด็กแล้วสิเฮ็ดจังไหนบัดนี้
ว่าลบว่าให้สิงนอนอยู่นี่จะขึ้นสเปียงแม่
ให้นอนจะคืนซะแม่
นอนบ่ได้สิมานอนจังไหนพ่อแม่ก็สิเป็นห่วง
มันจะคืนซะแม่
พี่แม่กระเบิงนี่แม่ ห้อยตีห้อยขามานั่น
มันสั่งบ่ตายอยู่ข้าบ้านพุ่นเนาะ
โอ้ยอย่าว่าจังสันเฒ่า
แม่ครับ เหลือโตนเหลือโตนสิงเลยเนาะแม่เนาะแม่เหลือโตนน้องแม่แม่
อย่าวางสั้นอย่าวางสั้น ลูกเสียวดิ
เหลือตัวน้อง
แม่นครับ
เอาจังสิ นอนก็ได้แม่ก็สิให้นอนอยู่
นั่นน่ะ
แต่ว่าบ่ได้นอนอยู่เทิงบ้านนะบอกไปก่อน
เอาแม่แม่ใส่นอนใส่ครับ
เอาเทียนไปนอนใส่
ใต้ตารางเราใกล้เฮียนพุ่นน่ะ
ว้ายเขาเขา
โอ้ยแม่
หาเซียวเขาหูเรื่องเขาสิมาฉีกอกข่อยเด้
เออ
สิมาจีกตุลาหยังให้ลูกมันนอนอยู่บ้านนี่ก็บุญหัวแล้วตัวผู้ใดบอกมันไล่ลูกมันออกจากบ้าน
นั่งนั่ง
แม่
เอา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 แบบนี้เอาแบบนี้แล้วแต่ความสมัครใจของเขาสองคนคัน
นั่ง
แม่ครับ
เบ้าไปดังหลายน่ะมันอยากอายไทยบ้านไทยเมืองเขามันคำแล้ว
แมน
ว่ามาเสียงไหน
ห้องว่าลบกับห้องใหญ่อยู่
อยู่น้ำสาจะคืน
เตียงว่าลบกับกวางอยู่ให้สิงไปนอนน้ำว่าลบซะเนาะแม่เนาะ
ฮะ
นอนอยู่น้ำกันก็จะเป็นอย่างแม่ผู้ชาย
นอนกลางกัน
ผู้ชายกับผู้ชายเขานอนน้ำกันก็บ่เป็นอย่างนี้แหละครับแม่ครับ
สำหรับลูกแม่น่ะเป็นผู้ชาย
ครับ
แต่สำหรับผู้อื่นน่ะแม่บ่รู้ว่ามันเป็นกระเทยเป็นชะนี
เอา
นั่งนั่ง
แม่
หยัง
ลองฟังไงสิว่าฟัง
หยัง
มึงให้มานอนน้ำกันรถกูไปนอนขันกลางก็ได้ มึงบ่
มานอนกลางกลาง
เออมึงบ่ต้องยันหรอกว่าเขาจะมีอะไรกัน
อืมลองมีบางเสร็จแล้วเจ้าละตายก่อนน่ะ
อืม มึงกูรับประกันได้ขั้นมันจะมีกูก็ต้องมีก่อน
โอ้ย นี่มาหลบ
ครับแม่ครับ
ถือว่าแม่สิให้มันนอนมือนี่ขึ้นเดียวแต่ว่ามือเศร้าต้องฟ้าไปส่งมันไปหาพ่อหาแม่เขา
แม่ครับแม่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวตื่นมืออื่นเศร้าน่ะเดี๋ยวว่าลมเสร็จไปส่งเจ้าเศร้าเลยครับแม่ครับ
รับปากแล้วนะ
รับปากแล้วครับแม่ครับ
เฮ้ยนั่น
ละลิกละลีอย่างนี้เนี่ย
สบายมากนั่ง เอาจังสีได้ละ เดี๋ยวพ่อลุงน่ะสิไปแต่งบอลไว้ให้
อืมอืม
พ่อลุงสินอนคันกลางดอก
ไปไอไป
ว่าว่าว่าเป็นยังดอก เดี๋ยวพ่อลุงสิไปเฮ็ดเองจัดการเอง
มึงรับตาใจกันยังเงียบเงียบเงียบ
บ่แม่นแม่งเข้าตากูโอ้ยนี่กู
หน้าที่นี่มอบให้เจ้าดูแลเด้อไอเด้อ
ได้ได้ได้กำนันได้
จังใดกะลูกเสียวลูกหยังข่อยกะย่านมันเสียข่อยคือกัน
เออกูหูจักอยู่ดอกว่ามึงย่านเมียหัน
ถือสากไปไว้พร้อม
โว้ยเนาะ
เอาไปยังสาก
ไว้แต่ตีหัวมันค่ะมันขวามมาหาลูกข่อย
เออเดี๋ยวกูเสียวสาบไงเลยเออ
แม่ก็เป็นหายอะไรแม่มันเป็นนังดอก
ไปจัดห้องข้าวเดียว
ไปเป้าไป
โอเซ่โอเซ่ละโอเซ่
เอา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 ไปลูกไปเอาตามแม่มุตุวาแล้วลูกเด้อ
ขอบคุณพ่อและหลายเด้อจ้า
เอาสักอะไรครับพอครับ
อ่าลูกอ่ะเอาไหวพระไหวพระป้าวัสนาภาคกัน
ขอบคุณจ้าแม่
ต้องมาบายกูดอก
ขอบคุณจ้าพ่อ
เอาละเท่าสนาภากันเข้าไปในเฮือนในซ่านไปหาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาอะไรจังเข้าไปพักผ่อนนะลูกเนาะ
จักสักอะไรครับพอครับ
เฮ้ย
เดินนิทานบ่ให้ซาเจ้าหาบอน ตอนมันเด็ดเบ็ดตะเล็ดนิทานลำขาคำให้มันจอ เอาแต่พอฟังได้จับใจความไม่หูเรื่องเต้ยสลับต่อเรื่องใส่เกียร์เลงบ่หย่อนยาน ในนิทานพื้นบ้าน
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด